สวัสดีค่ะพิมพี Crew Journey นะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงคลิปสวิสที่เราไปเมื่อเดือนที่แล้วกันนะครับ มีหลายคนถามเข้ามาว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดของสวิสของเราเนี่ยไปใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับ
ใช่อยากจะขอทราบแบบคร่าวๆแล้วก็แจกแจงให้ฟังนิดนึงจะได้เตรียมแบบ
ใช่
budget ถูกนะคะ
ใช่ทีนี้ในการเที่ยวของแต่ละคนเนี่ยคือถ้าใครดูคลิปเราเขาก็จะรู้ว่าเราเนี่ยสายชิลเนอะเราไม่ได้แบบไปสายแบบว่าอุ้ยวันหนึ่งต้องเที่ยว 3-4 ที่นะก็วันหนึ่งแบบที่หนึ่ง
เที่ยวตุ๊บตับ วันเดียวเออจริงๆที่เดียว
<laughs> เรามีแบบวันหนึ่ง2ที่ไหม
<laughs> ไม่มีแล้ววัน
มีวันละที่
มีอยู่วันหนึ่งอาจจะสองที่แต่ปรากฏว่านั่งรถไฟผิด
ถ้าใครเป็นสายที่แบบว่าจะต้องแบบโหต้องเก็บแลนด์มาร์คให้ครบเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายก็จะไม่ได้เป็นแบบแนวเราเนอะวันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังว่าไอ้วันละที่ของเราเนี่ยทั้ง12วันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างรวมถึงค่าเดินทางนู่นนี่นั่นนะครับอ่ะ
ใช่แล้วก็รวมถึงการตัดสินใจในการจองห้องพักนะคะในแบบต่างๆแล้วก็ Swiss Pass เนี่ยคุ้มไหมเนาะตามที่มีหลายๆคนถามมาแล้วก็เส้นทางที่ plan เนี่ยจัด plan ยังไง
พิมพ์เลือกโรงแรมไง plan กับการไปเที่ยวทริปเรายังไง
อันนี้เราจะพูดก่อนที่เราจะพูดเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ป่ะ
ซึ่งก็ใช่
ในการเลือกโรงแรมเนี่ยพิมพ์ว่ามาแล้วแต่คนเลยเนาะว่าเราระดับมาตรฐานในการนอนแล้วก็ชอบโรงแรมแตกต่างกันแค่ไหนแต่ว่าส่วนตัวในทริปนี้ก็คือสวิสมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมทุกคนพิมพ์ใจก็เลยอยากจะไปแบบดื่มด่ำอยากฉ่ำๆธรรมชาติก็เลยจะจองโรงแรมที่มันเข้าถึงตัวธรรมชาติเลยแล้วก็เหมือนแบบเปิดประตูมาตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นวิว
เดี๋ยวเธอจะตื่นตีหนึ่งตีสอง
แต่ฉันก็ไม่ตื่นหลักตื่นมาฉี่
เออ
<laughs> วิ่งออกมารับอากาศนิดนึงเช้าๆตื่นมาประมาณ6โมงอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงแบบบรรยากาศฉ่ำๆแล้วก็ธรรมชาติในทุกช่วงเวลาเนี่ยมันจะสวยอย่างที่เมอร์เลนเนี่ยแบบติดใจมากเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมันจะมีหมอก มีแสงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอะ
โรงแรมของพิมที่คิดเอาไว้เนี่ยก็คือโรงแรมที่เป็นธรรมชาติไม่ได้อยู่ในเมืองอาจจะออกมานอกเมืองหน่อยนึงแล้วก็สัมผัสธรรมชาติได้แบบเข้าถึงได้ง่าย
เจาะเขา ใช
ไม่ต้องนั่งรถไปไหน
่ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่าเพิ่มในการตัดสินใจนะคะเพราะว่าโรงแรมที่มันเข้าถึงธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องเสียเวลาในการเดินทางนิดนึงเนาะแล้วก็อาจจะแบบเดินทางลำบาก ในวันที่เดินทางนะคะแล้วก็ราคาก็จะสูงหน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้เราต้องย้ายโรงแรมบ่อยพิมพ์แบ่งเป็น3หัวข้อใหญ่ๆเลยนะจะได้ง่ายๆสำหรับทุกคนนะคะก็คือค่าใช้จ่ายก่อนออกเดินทางโรงแรมแล้วก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วก็อาหารแค่นี้คือยังไม่ได้ไปเลยทุกคนต้องมีเงินแสนแล้วอะ
เฮ้ย
ใช่เพราะ
เดี๋ยวอันนี้คือ2คนใช่ไหม
2คนอันนี้คือทุกอย่างที่พูดเนี่ยคือหาร2นะ
ค่าถ่ายรูปคนละ120ค่าธรรมเนียม VFS คนละ800ค่าวีซ่าคนละประมาณ 3,000 กับ70 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ค่าประกันเดินทางอันนี้ก็แล้วแต่เลือกว่าอยากจะได้ค่าประกันเดินทางเนี่ยทุนสูงแค่ไหนของเราเลือกตกละคนละประมาณไม่ถึง900 บาทค่า statement ที่ต้องไปขอธนาคารที่จะต้องยื่นไปที่กงสุลเนี่ยก็คนละ100ค่าตั๋วเครื่องบินอันนี้หนักสุดเลยนะครับแต่ว่าเราก็คิดว่าเราได้โปรโมชั่นที่เอ้ยโอเคแล้วนะก็อยู่
ก็อันนี้แหละมันเป็นจุดที่ทำให้เราไปเที่ยวสวิสเพราะว่าเราเห็นโปรโมชั่น 25,000 5,000 ของไอ้สวิสแอร์นี่แหละ
ใช่ใช่ ก็ตกคนละประมาณ 25,000 กว่าๆเกือบ 26,000
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นคือเราเห็นโปรยค่าไอ้เดินทางใช่ไหม25,000แต่ปรากฏว่ามันมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นตามมาเพียบเลยอ่ะ
เมื่อวานนี้คือ1ธันวาผมเปิดเข้าไปในเว็บสวิสผมยังเห็นราคา 18,000 เลยอะแต่ว่าไม่รวมน้ำหนักกระเป๋านะอ่ะ let's say ว่า 23,000 ถูกกว่าของเราอีกอะ
ก็จะเป็น การทำ marketing ของเขา
ไอใช่คือใครจะไปช่วงไหนคือเอางี้ใครตกฟากช่วงไหนก็ถ้าเกิดว่าได้ของถูกก็ถือว่าโชคดีไปสุดท้ายที่แบบค่อนข้างที่จะแพงก็คือ Swiss Pass
ก็คือตกคนละ15,000
เขาเรียกอะไร second class ถูกต้องไหมแต่ว่ามันก็จะมี
ใช่ second class
first class ด้วยซึ่งบอกว่า first class สบายไหม ก็สบายสบายมากก็
ก็ดีนะแนะนำถ้ามีผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่สูงอายุก็แนะนำเพราะว่ามันไม่ต้องไปกระเบียดกระเสียดเนาะ
ใช่ตกคนละ ใช่สองคน
เขาเรียกว่ากระเบียดกระเสียดไปเบียดคน
ตกคนละประมาณ 25,000
ก็ขึ้นเดินขึ้นไปสวยๆเลยทุกคนไปหน้าแล้วก็มีที่เก็บกระเป๋าส่วนตัว
ใช่ โอ้พูดถึงเรื่องที่เก็บกระเป๋าเวลาขึ้นรถไฟเนี่ยมันก็จะมีตรงประตูเลี้ยวมาปุ๊บมันก็จะมีที่วางกระเป๋าชั้นวางกระเป๋าอยู่ประมาณ3ชั้นนะครับซึ่ง
ใช่
มันไม่พอหรอกเราก็ต้องเอากระเป๋าเนี่ยไปวางไว้ที่อื่นบ้างแบบหลังที่นั่งเราบ้างอย่างเงี้ยคือถ้าวางไว้หลังที่นั่งเนี่ยก็ไม่เป็นไรผมว่าก็ยังแบบยังคอยสอดส่องได้แต่พอวางไว้ที่ประตูที่แบบเป็นที่จัดให้วางเนี่ยก็อันนี้ก็อันตรายนิดนึงเพราะว่าก็มีคนหายมาแล้ว
ใช่แล้วสมมติว่าเราวางปุ๊บแล้วเราขึ้นไปชั้น2อีกก็คือไกลจากกระเป๋าอันเนี้ยก็อันตรายเนอะแล้วก็มา get idea ที่หลังว่าเอ้ยทำไมไม่เอาที่ล็อกมีคนอ่ะนำที่ล็อก
ใช่แต่ว่า จักรยานล้อจักรยานก็ไปล็อกตรงนั้นด้วย
จักรยานไปล็อก อันเนี้ยก็ไอเดียดีนะ
ก็ไอเดียดีไหมก็ดีแต่ว่ามันต้องแบกนะเพราะว่าโซ่มันก็ไม่ได้แบบเป็นของเบาๆนะเพื่อทรัพย์สินของตัวเราเองแล้วก็ระวังของไว้ให้ดีดีกว่าสองคนรวมกันเป็น
ก็ไม่ได้เบานะ 94,100 <laughs> ทั้งหมด 94,000 บาทค่ะ
แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่ราคาแรงเหมือนกันก็คือโรงแรม
โรงแรม
อย่างที่พิมพ์บอกว่าอยากจะออกนอกเมืองหน่อยโรงแรมแรกคือ
ก็คือโรงแรมลีโอนาร์โดนะคะ ก็คือโรงแรมเนี่ยอยู่ในบริเวณของสนามบิน นั่งรถไปประมาณ 5 นาที รถเมล์นะ
นอนยังไม่คุ้มเลยอ่ะ <laughs>
ค่ะ เพราะว่าเราลงมาดึกแล้วไง เราไม่อยากเดินทางดึกๆเนี่ยไป เพราะว่าทริปของพิมพ์เนี่ยวันแรกคือจะไป zermatt เลย มันก็ไม่โอเคที่เราจะนั่งรถไฟไปอีก 2-3 ชั่วโมง แล้วไปถึง zermatt ก็คือมืดแล้ว เราอยากเห็นวิวข้างทางระหว่างทางเนาะ แล้วก็การเดินทางครั้งแรกบางทีมันก็อาจจะมีผิดพลาด การเดินทางกลางคืนเนี่ยก็ไม่เหมาะ
เผื่อไว้ก่อนงี้เหรอ
เคยได้ข่าวมาว่ามีการเดินทางผิดพลาดแล้วก็เหมือนแบบรถไฟกลางคืนมันก็จะห่าง เขาก็เลยต้องไปนอน
ไม่ต้องกลางคืนอ่ะช่วงกลางวันก็ห่างเป็นชั่วโมงแล้ว
ใช่ทำให้แบบว่าแผนมันผิดไปบางทีต้องไปนอนตาม station อย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคโรงแรมใช่ลีโอนาร์โดนะ
อ่ะโรงแรมแรกคือลีโอนาร์โด
6,529 บาท ก็คือไปนอนแค่แป๊บเดียวอะทุกคนก็คือเช็คอินตอนประมาณ3 ทุ่มแล้วก็อีกวันหนึ่งเช้าออก <laughs> ราคาประมาณนี้ก็คือถือว่ากลางๆนะ ไม่ได้ถือว่าแพงนะ แต่ว่าพอดีว่ามันเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบิน
แล้วเราจองแบบว่า cancellation ถ้าใครมี plan ที่แน่นอนอยู่แล้วเนี่ย ก็ไปจอง no cancellation ได้ มันก็จะถูกลงหน่อยแต่อาจจะถูกลงไม่เยอะนะ แต่ว่าแน่นอนคุณ save cost ได้แน่นอนนะครับ เราออกจากลีโอนาร์โดเพื่อที่จะไป zermatt นะครับ โรงแรมที่ zermatt เรานอนอยู่2โรงแรมด้วยกันคือ
ก็คือโรงแรมแรกนะคะ นอนที่ Best Western เหตุผลที่เลือกโรงแรมนี้ก็คือเพราะว่ามันเดินจากสถานีทุกคน 5 นาทีคือมันใกล้มากนะคะ แล้วก็ Best Western อ่ะเราก็เห็นว่ามันมี chain เยอะ แล้วก็มัน standard เราก็คิดว่าเออมันไว้ใจได้ด้วยระบบต่างๆ
อ่า
เวลาเช็คอินเช็คเอาท์แล้วก็breakfast อาหารเช้า แล้วก็ความสะอาดของห้องก็เลยเลือก
ถือว่าโอเคนะ
Best Western แล้วก็ราคาก็คือ 2 คืนนะคะ 14,904 บาท
ตกแล้วคืนละ 7,000นะฮะ
อันนี้รวมอาหารเช้าด้วย แล้วก็ปกติโรงแรมยุโรปอ่ะเขาก็จะให้เช็คอินประมาณบ่าย2บ่าย3ใช่ไหมแบบปรากฏว่าโรงแรมเนี้ยก็คือไปถึงเราไปถึงเช้าเขาก็ให้เช็คอินเลย
คืนที่ 3 เราก็ move ไปที่เซอร์โวใครได้ดูคลิปเซอร์โวเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะมี story นิดนึงนะครับแนะนำอยากจะให้ไปดูตามไปดูในคลิปได้นะครับ
ซึ่งบางคนอาจจะเห็นว่าแบบ
ลิงก์ด้านบน
เอ๊ะ ไปนอนทำไมแบบว่า zermatt ตั้ง3คืน 4 วัน ซึ่งบางคนอ่ะ zermatt เที่ยววันเดียว แต่เราอ่ะเป็นสาย chill ไง ก็คือเราอยากดื่มด่ำธรรมชาติ แล้วก็เออพักผ่อนไปด้วยเที่ยวไปด้วยนะคะ แล้วก็อีเซอร์โวเนี่ยมันก็ pop up ขึ้นมา <laughs> อีเซอร์โวเนี่ย
อีเซอร์โว อีเซอร์โว
มันก็ pop up ขึ้น มาเพราะว่า
pop up โดยที่ไม่ตั้งใจอ่ะ
ใช่ แต่ว่ามันเป็นความบังเอิญที่แบบดีงามเซอร์โวราคา
ครับ
9,432 บาทตึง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 
แต่จะบอกว่าเซอร์โวตอนนี้อ้าวเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่าคือเซอร์โวเนี่ยตอนนี้ 30,000 กว่าบาทแล้วนะคือตอนที่เราได้ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะผมว่า special จริงๆคือแบบ
ราคาหลุดจองมา
เลยใช่ยังคุยกับพิมพ์เลยว่าเอ้ยราคานี้มันมาได้ไงอ๋อเมื่อกี้ 30,000 เนี่ยก็คือ 2 คืนจากเซอร์โวลงเขามาเบียนเซอร์ซี
ใช
ซึ่งจะใกล้กับ
่
interaken ก็คือจะเป็น interaken แล้วก็ถัดออกมาก็จะเป็นเบียนส์นะเป็น Lake เบียนส์นะครับเราไปนอนที่เบียนเซอร์ซี
เป็น Lake Bienz ใช่ ก็นี่ก็เช่นกันอยากใกล้ชิดธรรมชาติ จริงๆอ่ะตอนที่ search เกี่ยวกับการเที่ยวสวิสเนี่ยทุกคนก็คือจะแนะนำ interaken เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแนะนำ interaken ใช่ไหม
เพราะมันเป็นเมืองหลักไงเมืองใหญ่ใช
เพราะเป็นเมืองหลักมันมีของกิน่มันมี station ใหญ่ แล้วมันก็จะลิงก์ไปเมืองต่างๆ ได้ง่าย ก็คือจะเที่ยวต่อวันได้สะดวกที่สุดที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าโรงแรมเนี่ยราคามันก็จะมีสูงมีต่ำต่างกัน แต่ว่าคือ
4,000 มีให้เห็นไหม
มีราคาต่ำแต่ว่าบางทีห้องมันก็จะแบบว่าเอ้ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบบราคาที่แบบหมื่น up ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าก็ไม่ได้โอเคมาก แต่ด้วยความที่มันเป็นย่านที่ฮอตฮิตไงทุกคนใครก็คือจะต้องไปนอน interaken มันง่ายสุด มันมีซูเปอร์มาร์เก็ตมันมีร้านอาหารแล้วก็
ใช่
เออเราแวะกินข้าวแล้วกลับห้องนอน มันจะมี 2 ฝั่งนะคะ เป็น interaken Ost กับ interaken West พิมพ์แนะนำว่า
อืม
interaken West เนี่ยมันจะมีของมากกว่าซูเปอร์ใหญ่กว่าห้างใหญ่กว่า แล้วก็สามารถเดินเล่นมีร้านอาหารปิดดึกกว่านะคะ แล้วก็ออสเนี่ยมันจะเงียบๆหน่อยเนาะมันก็จะแบบว่ามี Coop ที่เราเดินเข้าไปวันนั้นก็คือเป็นร้านใกล้ๆกับสถานี แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งที่ดีก็คือมันจะมีอันเนี้ยค่ะ ห้องพักของที่เขาฮอตฮิตกันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Youth Hotel
วัยรุ่นไปพักก็พวก
ใช่
backpack อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปพักแบบนั้นนะครับแล้วก็
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยถ้าใครแบบอยากประหยัดห้องพักก็คืออันเนี้ยเพราะว่าอันเนี้ยใกล้กับ interaken Ost เลย
ใช่
แล้วจะบอกว่า interaken Ost วันที่เราไปเดินอ่ะคือแป๊บเดียวอ่ะประมาณแบบ5-6 โมงก็เงียบแล้วอ่ะนี่อยากจะมาดินเนอร์ก็คือแบบว่า
โคบปิด6 โมงมั้ง
ใช่ ก็คือออสก็คือค่อนข้างเงียบถ้าใครอยากได้ความคึกคักนิดนึงก็แนะนำว่าฝั่ง
เออ เร็ว
West นะคะ เรานอนโรงแรมที่ใกล้สถานีเนี่ยมันก็ดีแล้วเราก็ไปชื่นชมธรรมชาติ เวลาเราไปเที่ยวเอาก็ได้ไม่ต้องเปิดประตูมาเจอ
ใช่ ใช่
เพราะอย่างพิมพ์อย่างพีเงี้ยชีวิตหนุ่มสาวเนาะสองคน
แก่แล้ว <laughs> ชีวิตหนุ่มสาวแก่แล้ว
เออเราก็แบบว่าเออเราไปโดยที่เราไม่ได้มีแบบเอาคุณพ่อคุณแม่น้องลูกเล็กเด็กแดงมาด้วยเราก็
เราก็เลยย้ายโรงแรมบ่อยได้
เออเหนื่อยใช่แล้วก็เลยว่าเออตัดสินใจไม่นอน interaken แล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันก็น่าจะมีโรงแรมที่แบบ อยู่หน้าเปิดประตูออกมาแล้วเจอทะเลสาบเลยเพราะว่าอันนี้ชอบทะเลสาบแล้วก็เห็นว่า Lake Bienne เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า Amazing มากเวลาพิมพ์ search โรงแรมนะพิมพ์ก็จะคือเข้าไปใน Google ก่อนว่าเราอะอยากจะไปนอนที่ไหนจะไม่เข้าโรงแรมจะไม่เข้า booking.com ก่อนก็คือ search Google เลยว่าเราจะไปอยาก Lake Bienne แล้วก็เรา search Lake Bienne ใช่ไหมมันก็จะมี pop up โรงแรมแนะนำขึ้นมา สมมติว่าพิมพ์ได้ที่โรงแรมเบียนเซอร์ซีใช่ไหมพิมพ์ก็ต้อง weight ว่าถ้าเบียนเซอร์ซีแล้วพิมพ์นอน interaken พิมพ์จะเดินทางไปที่โอชินันซีมันสะดวกหรือว่ายากไหมแต่ว่าพิมพ์เช็คแล้วว่ามันไม่สะดวกโอเคพิมพ์ตัดสินใจนอนที่เบียนเซอร์ซีอันนี้คือเหตุผลในการ เลือกโรงแรมที่โอเคเราก็เอาสะดวกด้วยแล้วก็เราก็สัมผัสธรรมชาติด้วย
เบียสเรานอน2คืนคืนละตกประมาณว่า 8,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่
ก็รวมแล้ว2คืนก็ 16,000
16,495 บาท
เสร็จจากเบียนเซอร์ซีเราก็ขึ้นเขาต่อ
อันนี้ก็แรง
อันนี้ก็แรง
อันนี้ก็แรงแรงไปเรื่อยๆแรงอันนี้แรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะตั้งแต่แบบลีโอนาร์โดอ่ะคือแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
อ๋อเหรอเออว่ะเออว่ะจริงๆจาก Hotel เบียนเซอร์ซีเราขึ้นไปเมอร์เรนกันก็ไปพักที่เอเดวิส
เมอร์เรนเนี่ย 28,770 บาท
ก็ทำ
ตกใจอันนี้ตาโต
ตกใจตกใจราคาแรงมาก
พอโรงแรมที่แบบผ่านๆมาคือแบบว่าโอ้หมื่นกว่าหมื่นกว่าอันนี้ขึ้นแบบ 28,000
หมื่นกว่าอันนี้แบบพุ่งแบบ 28,000ก็คือคืนละ 14,000วิวมันสวยจริงนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปไหนไกลก็คืออยู่แต่ในโรงแรมนั่นแหละคือเราจะเหนื่อยตอนเปลี่ยนโรงแรมแต่ว่าไม่เหนื่อยเดินทางไปชมสถานที่ต่างๆเพราะว่าเราไปนอนในสถานที่นั้นๆ
ตอนแรกพิมรู้สึก guilty เหมือนกันนะว่าเอ้ยพิมจองโรงแรมแบบถี่ไปไหม12
เยอะไปหรือเปล่า
วันเนี่ย
ก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะ
6 โรงแรม แล้วก็แบบแต่โรงแรมคือแบบปูดขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ปูดลงมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไปอีก
แบบถึงยังไม่ถึงอะไปอีก
อย่างเงี้ย แบบรู้สึกแบบว่าเอ้ยสามีจะเหนื่อยไปไหมเพราะว่าเขาต้อง vlog อีกต้องตัดต่ออีกทำงานระหว่างวันอีกอะไรเงี้ยแต่ว่า
ก็ตามใจกูเอาง่ายๆ
<laughs> โรงแรมสุดท้ายที่เราไปพักนะคะก็คือ Hotel Hermitage อยู่ที่ลูเซิร์นเหตุผลที่เรื่องโรงแรมเนี่ยเพราะว่าลูเซิร์นเนี่ยมันใกล้กับซูริกก็คือมันก็คือใกล้กับบ้านแล้วเราเหลืออีกประมาณใช่
อาศัยว่าวันสุดท้ายจะได้เดินทางไม่ต้องไกลมากเข้า airport
ชั่วโมงเดียว
อืม
ก็จะง่ายมันเราไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยจะต้องตื่นหรือว่าอะไรยังไงเดินทางลำบากไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ที่พักใกล้ๆกับสนามบินไปเลยเราพัก3 คืน 4 วันนะคะ 41,350 บาท
13,000เหมือนกันนะก็แพงเหมือนกันนะ <laughs> เพิ่งรู้ราคาโรงแรม breakfast ดีแล้วก็มี activity เยอะก็ถือว่า อ่ะคุ้มค่า
แล้วบรรยากาศด
อียู่หน้า lake อ่ะอยู่ริมไม่อยู่หน้าอยู่ริม lake ก็ถือ่ว่าเอ้ยอากาศดีด้วยแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะด้วย
ใช แล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เดินทางเข้าไปในตัวเมืองลูเซิร์นก็ง่ายเข้าไปหาอาหารไทยเข้าไปเดินเล่นใน
ไม่ได้ยากมาก
market อะไรอย่างเงี้ยก็ง่ายนะคะ
ใช่ ราคาโรงแรมทั้งหมดก็คือตึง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 
ตึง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 
117,480 บาท
ตึง
ก็
17,480 บาท
เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 94,000อันนี้110,000ก็200,000แล้วนะ200,000เศษๆแล้วต่อไปนี้ก็เป็นค่ากระจุกกระจิกแล้วแหละไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องจ่ายอย่างเช่นค่ารถไฟอ๋อ <laughs> มีค่ารถไฟเพิ่มเติมนิดหน่อยเพราะว่าเรานั่งคลาสผิดก็จ่ายไปคนละเท่าไหร่30ได้ปะค่าอัปเกรดสอง
ละเอียด <laughs> แต่ว่าขี้เกียจทำอันนี้คลิปนี้ออกช้าเพราะว่า
ค่าอัปเกรดนี่ก็คือ
มัวแต่ไปบิน
2,541 บาท
สำหรับ2คน
รถไฟที่จะขึ้นไปดู matterhorn นะครับ
อันนี้ใช้ Swiss Pass ลดแล้วนะครึ่ง 50% นะก็ยังเหลือ2คน
ใช่
4,232 บาทก็จะมีคนเที่ยวตามแบบว่าที่ราบ เพราะว่ามันไม่
ที่หมายความว่าอะไรอ่ะ
หมายความว่าไม่ต้องไปจ่ายค่าขึ้นไปดูภูเขาไงเพราะว่าถ้าเธอขึ้นจุงฟราวชิวทอนหรือว่า
อ๋อ โหนั้นชิวทอน
แมทเทอร์ฮอร์นเธอต้องจ่ายเพิ่ม
ชิวทอนเท่าไหร่นะ
กรีนเดอวอลอย่างเงี้ยต้องจ่ายเพิ่ม
8,000 ชิวทอนเท่าไหร่จำได้ปะ
85คนละ95มั้ง
เครื่องเล่นไปโอเชียนซีบวกกระเช้ามีกระเช้าด้วยเหรอ
กระเช้าขึ้นไปข้างบนไง มันต้องขึ้นกระเช้าแล้วไปเล่นของเล่นนี่ลืมแล้ว4 ชั่วโมงคือเฮียลืมแล้ว
โอ้ ลืม เอ้ยแต่ใช่ <laughs> กระเช้าบวกเครื่องเล่นก็คือคนละประมาณ1,600
คือกระเช้าเนี่ยคนละประมาณ13ฟรังนะคะแล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยจริงๆก็ไม่ต้องซัดเข้าไปคนละ5รอบก็ได้
เออเราคือแบบเหมือนโดนคนหน้าเขาโปรยยามา
เขา ใช่เหมือนเขาแบบว่าต้อง5รอบเหมือนเขาคงไปรับ information มาว่า 5 รอบมันจะแบบเอ้ยมันกำลังม
ต้องห้ารอบ กู ก็ห้ารอบ เอัอ
นนะเดี๋ยวติดใจ
ใช่จริงๆซื้อทีละรอบก่อนแล้วก็ผมว่าสามรอบก็น่าจะได้ที่แล้ว
วิธีเห็นส่วนตัวคือ3รอบอะใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องมีเวลาในการเดินเข้าไปดูทะเลสาบข้างในด้วยไง
ใช่ ใช่ที่โรงแรม Hermitage ก็จะมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะนะครับ e-bike ก็มี ถีบเรือก็มี
เขาก็มีกิจกรรมฟรีแหละแต่ก็
ใช่
<laughs> อยากจะเล่น
เราไปขับ party boat นะครับก็อันนี้เสียชั่วโมงละ80หู5,000เลยเหรอ <laughs> เพิ่งรู้ว่า5,000 บาท
เมื่อกี้พี่ถามว่าที่ราบคืออะไรคือเขาเที่ยวกริมเมนวอลเที่ยวเมอร์เลนแล้วก็เที่ยวตามเมือง
ก็คืออะไรที่มันอยู่ในรวมอยู่ใน Swiss Pass แล้ว
ไอโซวอลเที่ยวโอชินันซีอะไรอย่างเงี้ยใช่ที่มันรวมอยู่ใน
อืม
Swiss Pass อยู่แล้วเราทำให้เราไม่ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่มเพราะว่าการที่คุณจะขึ้นไปดู matterhorn เอยชุงฟราวชิวทอนเนี่ยต้องจ่าย2คนอ่ะอีก100ฟรังอีก 4,000 กว่าบาทถ้าใครเหมือนแบบมี budget มาแล้วแล้วจอง Swiss Pass มาแล้วแล้วก็เที่ยวพิมพ์ว่าสวิสมันก็สวยในทุกมุมก็คือเราไม่ต้องขึ้นทุกอันก็ได้ก็เลือกอันที่ชอบก็ได้ค่ะอย่างชอบ matterhorn ก็ไปแค่ matterhorn ก็พอแล้วก็เราไปเที่ยวอย่างอื่นมันมีทะเลสาบอย่างอื่นแล้วก็มันมีสถานที่ที่ไปแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มก็เยอะด้วย
อ่า ใช่ถามหลายคนเหมือนกันว่าเอ้ยจะขึ้นชิวทรอนไหมบางคนก็บอกว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องขึ้น
ค่ะ อืม
บางคนก็บอกว่าขึ้นแล้วไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยก็ลองศึกษาดูว่าเอ้ย
อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลใช
เราชอบแบบไหนแบบเอออยากจะขึ้นไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
่ ใช่คือบางทีก็เห็นเขามาเขียนนะว่าแบบว่าจะเลือกอันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวพิมพ์อ่ะพิมพ์ก็จะอาศัยว่าเออเราชอบอะไรล่ะเราชอบอะไรเราก็ไปอันนั้นฉันพิมพ์ชอบ
อืม
Grindelwald ก็เอยแต่ว่าพิมพ์แนะนำนะถ้าใครยังไม่เคยไป แนะนำว่าไปกรินเดลวัลด์ก็จะฟินฟินเหมือนกัน matterhorn มันก็คือครั้งหนึ่งในชีวิต ก็อ่ะไปแต่ว่าจริงๆ matterhorn อ่ะถ้าเราจองโรงแรมดีๆ
อ่า
อย่างที่เรานอนที่เซอร์โวมันก็จะเห็นวิว matterhorn ในวันที่ฟ้าเปิด ก็สวยเช่นกันเนี่ยแหละจะบอกวิธีในการเที่ยวที่ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเพราะว่าเราจ่าย Swiss Pass มาก็คือราคาแรงอยู่แล้ว
ก็หมื่นกว่าบาทอยู่นะเออ
อย่างเช่นเรามาอยู่ที่ลูเซิร์นทุกคนมันก็จะมีฮาร์เดอร์คลุมอันนี้ขึ้นฟรี แล้วก็ลิงกิ Mountain สวย
ลิกิลิกิ
ลิกิ Mountain สวยขึ้นฟรี
เออ
เรือก็ขึ้นฟรีเรือที่วิ่งระหว่าง Lake เบียนส์กับ Lake
ทุนเนี่ยก็ขึ้นฟรี
ทูน อินเทอร์เกนเนี่ยโซนนั้นนะก็ขึ้นฟรี
นะครับเรือข้ามฝั่งอ่ะเรือที่เรานั่งอ่ะวันมีวันหนึ่งที่เรานั่งเรือก็ฟรี
คือเขาคิดมาให้แล้วว่านักท่องเที่ยวอ่ะถ้าเราอยู่ในขอบเขตเนี้ยคือฟรี
ใช่ใช่
แต่บางทีเราอาจจะอยากไปกินอาหารบนร้านอาหารที่มันเห็นวิว
ใช่
matterhorn ที่มันใกล้อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปจ่ายตังค์เพิ
เออ ก็เป็น เป็นกิ่เลสล้วนๆ
ม
<laughs> ถ้าทริปใครเช่ารถผมขอเป็นคนนั่ง <laughs> เพราะว่าอยากดูวิวเนอะเออคนขับมันจะแบบพวงมาลัยซ้ายเนี่ยมันก็ต้องตั้งใจขับต้องแบบคอยดูทางนะครับก็
<laughs> ค่ะ เข้าใจนะว่าบางทีเราเช่ารถเปิดประทุนมาคือมันก็ได้สัมผัสธรรมชาติสัมผัสความแบบ
อากาศเนาะ
อีกรูปแบบหนึ่งมันก็จะ feel ว่าอยากจอดถ่ายรูปตรงไหนก็ได้จอดเมืองอะไรก็ได้ลงไปในลึกๆซึ่งแบบสถานีรถไฟอ่ะมันไม่ให้ตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันต้องเดินไกลอย่างเงี้ย
มันได้วิวที่แปลกกว่าอยู่แล้วใช่ใช่ ถูก
มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแต่จริงๆแล้ว average ของการจ่ายค่าอันนี้รถไฟน่าจะคุ้มกว่า
ค่าอาหารรวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นก็ประมาณ16,000มีแบบว่าอาหารเอาไปกินเองบ้างบางมื้อประหยัดต้นทุนขึ้นไปนิดหน่อย
คือพิมพ์มาไปพินญี่ปุ่นไงแล้วก็เกิดแบบว่าเอ้ยนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยเราน่าจะพกแบบว่าราเมงไปเผื่อจะแบบอยากได้อะไรร้อนๆใช่
<laughs> ของร้อนๆเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ย
ดึกๆซึ่งแบบร้านอาหารบางทีมันก็ไม่ได้เปิดดึกใช่แล้วก็ค่าอาหารของเราเนี่ย16,000อ่ะถือว่าน้อยมากนะทุกคนเพราะว่าเรากินโคฟซะส่วนใหญ่
ปิดเร็วนะเออ
แต่พิมพ์ว่าโคบก็อร่อยแล้วเพราะว่ามันมีผักผลไม้ให้พิมพ์แล้วนี่ก็มีแซนด์วิชมีครบทุกอย่างในนั้นมีขนมอันนี้กินข้าวเสร็จก็ต้องมีขนมคือครบแล้วก็ราคาก็คือ
<laughs>
ไม่ได้แรงมากสามารถกินได้แล้วก็โคบ่เนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั่วไปหมดเลยขึ้นไปเมอร์เรนยังมีตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยเมอร์เรนจะกินอะไรตอนเย็นปรากฏว่า
ใช
มีโคบค่ะ
อ่ะซุปเปอร์ตามเราไปทุกที่นะครับ
มีก็คือแบบเพราะฉะนั้นราคาก็และอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านอาหารที่ยุโรปเนี่ยมันจะปิดเร็วแล้วก็โรงแรมที่เราจองเนี่ยมันก็จะคืออยู่ไกลตัวเมืองทำให้เราไม่สามารถจะ hang out กินอาหารได้แล้วต้องนั่งรถไฟอย่างเงี้ยมันก็
อันนี้คือข้อเสียของโรงแรมที่เธอเลือก
รอบมันก็ใช่รอบมันก็จะ
นะมีข้อเสียแล้ว
ห่างไปทำให้เราแบบกินแล้วก็ จะขึ้นรถไฟรอบไหนอะจะต้องไปถึงนั้นก็ดึกอีกต้องเดินเข้าโรงแรมอีกที่เราซื้อแล้วก็มาทานที่ห้องเพราะว่าก็ห้องเราวิวปังพอแล้วอะ
อ๋อก็จะกินอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วกินเสร็จก็ไต่ขึ้นเตียงเลยบอกว่านั่งกำลังแกะแล้วก็อัปเกรดที่ไปนั่งเขา seat เขาผิดอ่ะจาก second class ไปนั่ง first class เขาแล้วก็เล่นกระเช้าแล้วก็ party boat เนี่ยอันเนี้ย
อืม
รวมนะคะ 15,040 บาททริป 12 วันในการเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ของ
โดยคร่าวๆ
Crew Journey นะคะ
<laughs> แทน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 
240,000 บาทจ้าพุ่งคิดสตะเอาว่าเราจะเที่ยวแบบนี้หรือว่าเราสามารถลดอย่างอื่นแต่สิ่งที่พิมพ์คิดว่าสามารถลดได้ก็คือโรงแรมแล้วก็การรับประทานอาหารนะคะ
ก็ อู้ยังจะถูกกว่านี้อีกเหรอ
แล้วก็ activity ต่างๆก็สามารถตบได้เช่นกันได้โรงแรมก็ตบได้อย่างแรมอย่างเธอนอน
สมมติว่า
youth hotel อย่างเงี้ยเธอก็ตบราคาโรงแรมลงมาได้อีก
ใช่สมมุติว่าเราไม่ขึ้นกอนนาแกรดสมมุติว่าเราไม่เล่นกระเช้าไม่เล่นเครื่องเล่นสมมุติเราไม่มี
ใช
party boat ก็หายไปเป็นหมื่น
่ เยอะสมมุติว่าเราไม่เป็น
<laughs> แล้วจะไปทำไม
แซวอ่ะแซวเหรอแต่ว่า
ไป
budget ตั้งต้นเนี่ยที่ต้องมีต่อคนเนี่ยก่อนไปก็คือ 50,000 อันนี้คือราคา fix ที่ทุกคนต้องจ่ายก็คือคนละ 50,000 แต่ส่วนโรงแรมเนี่ยสามารถไปตบเอาได้อย่างที่บอกแล้วก็อาหารการกินตบเอาได้บางทีบางคนก็เหมือนแบบว่าไปจองห้องด้วยกันเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วก็
อ่า
cook อาหารแบบทำอาหารกินกันอย่างเงี้ยค่ะได้
อ่ะใช่ใช่ใช่อันนั้นก็จะประหยัด cost ไปได้อีกทางหนึ่งนะโรงแรมที่เราจองทั้งหมดเราเลือกแบบมี breakfast ด้วยโอ้โห
ก็มีโรงแรมเดียวที่ไม่มี breakfast คือ
ไอเนี่ย cost
Leonardo เพราะว่าเรา check out
ของเธอเนี่ย <laughs> มันแบบไปงอกอะไรพวกเนี้ยหมดเลย
อ๋อแต่ว่ามันดีตรงที่อะไรรู้ป่ะทุกคนเพราะว่าทำให้ระหว่างวันเรากินน้อยเพราะว่าเราสองคนอ่ะเป็นคนหนักหนักมื้อ่เช้าแล้วก็อัดมื้อเช้าเข้าไปแล้วก็แต่ละโรงแรมคือ
อ๋อใช
breakfast ดีงามดีเลิศมาก
เราก็แบบโอ้เต็มที่เลย
ใช่แล้วทำให้ระหว่างวันเราไม่ค่อยหิวเราสามารถเที่ยวได้ยาวแล้วก็ระหว่างวันบางทีพิมพ์ก็ grab แอปเปิลขนม
วันละมื้ออ่ะคือ breakfast เสร็จอีกแล้วก็วันละมื้อ
กล้วย ใช่ Swiss Pass คุ้มไหมคุ้ม
คุ้มมาก
เนาะที่เราคิด
ยังไง
คำนวณเลยนะเราไม่
ขนาด
ค่อยถี่
น้อยๆอย่างเราอ่ะเรายังคิดว่าเออมันคุ้มนะครับ
คุ้มอันนี้ซื้อได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็
ใช่เพราะบางคนคิดว่าเอ้ยหมื่นกว่าบาทกูแบบไปซื้อเป็นเที่ยวแล้วแบบค่อยๆไปค่อยๆติ้งหน่องต้องแหน่งไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่คุ้มแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อตั๋วด้วยยูมี Swiss Pass เก็บไว้ในมือถือเนี่ยก็เอามา
ควัก QR ได้เลยใช่แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ถามว่าจำเป็นต้องแลกเงินสดเข้าไปไหมคือส่วนตัวเนี่ยแลกเงินสดเนี่ยไม่ได้ใช้สักบาทเลยกลับมาก็ต้องเสียเรทแต่ว่าคือเราก็เหมือนแบบนิดนึงเนาะเพื่อความสบายใจอ่ะก็ติดไปอย่างพิมพ์กับพีเนี่ยติดไปตั้ง200ฟรัง
ก็ควักเบอร์ใช่ แลกไป 200 อืม ก็ติดไว้ก็ได้ผมว่าติดไว้สัก ติดไว้สักคนละ100ก็ได้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินนะครับว่า
ค่ะค่ะค่ะ
จะต้องใช้
กระเป๋าหายหรืออะไรยังไงก็ว่าไปเดี๋ยวพิมพ์อยากจะมาพูดเพิ่มเติมก็คือเส้นทางแผนในการจัดทริปของพิมพ์ครั้งนี้เผื่อจะเป็นไอเดียให้น้องๆอันนี้มันก็ต้องพูดอีกยาว
เอ่อ
240,000 บาทค่ะ ตึงๆปุ้งปุ้งปุ้งก็พูดกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ทั้งหมดนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายในทริปสวิส 12 วันของเราทั้ง2คนนะครับ เราทำคลิปไว้อย่าง ทุกวันอะเราทำคลิปทุกวันเลยอะ13 คลิปเนาะแล้วก็ใส่ไว้ใน
ค่ะ
playlist สวิส 2 อาทิตย์นะครับ ไปตามดูกันได้นะครับ ลิงก์ผมจะแนบไว้ใน description ด้านล่างนะครับ ช่วยๆไปดูหน่อยนะ แล้วก็ช่องเรามีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนการเดินทางแล้วก็การท่องเที่ยวของเรานะครับ ช่วย donate ให้เราหน่อยละกัน ถ้าใครไม่สะดวกเป็นผู้ชมให้เราทั้งสองคนก็ดีใจแล้วนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับ everyone.
บ๊ายบายค่ะ